สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่สามเมษ สิบสามเมษายน ปีหกหกวันสงกรานต์พอดีเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า สี่เจ็ดห้า สี่หกเก้า แปดเจ็ดหก หกสี่สองเนาะ จับคู่ก็สี่เจ็ดกับหกเก้า สี่หกกับเจ็ดเก้า หกเจ็ดกับสี่เก้าเนาะ จับหันเอานะ สี่เจ็ดหนึ่งกับหกเก้าสาม ถ้าทางตรงนะคะ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปด หรือจะหกสี่ศูนย์ หกสี่สอง หก หกสี่แปด เนาะ ต่อไปอังกฤษ หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า หนึ่งสี่สอง สองห้าหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดสี่ห้า นะคะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองห้าห้าสอง สองสี่สี่สอง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ ต่อไปเยอรมนี สามกับหก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามเก้า สามเจ็ด สามเก้า หรือหกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า สามหกเก้า สามหกเจ็ด หรือเจ็ดหกสามก็ได้นะ สี่สามหก สามหกศูนย์ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางเนาะ จับคู่ลุ้นเอาเด้อ เยอรมันกับรัสเซียเด้อวันนี้ อังกฤษต่างหากเนาะ แต่ว่าสี่มาแนวทางเดียวกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ